ช้อนนะหมดละ ให้น้อยมาก
เรามาชอบกินเยอะๆทำเอง
จานจานละเท่าไหร่ฮะ
แบบนี้
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นร้อยแล้ว
ไม่หรอกแต่มันนิดเดียวเองไง
อืม แพงมากดูเหมือนกับเป็นของที่มีมีค่าล้ำค่าเลยฮะ ทำเองได้ได้เยอะกว่านะเนี่ย ร้อยหนึ่งโอ้โหได้อย่างนี้น้อยก็สองมื้อ
แต่อ่อนมากแล้วเนี่ยไม่ใช่อะมันอ่อนมาก
อืมอ่อนมาก ต้องอร่อยไม่แน่อยู่แล้ว
หลังจากเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เทหมูกรอบ อันนี้แล้วก็ปิดไฟค่ะ
โอ้โหชิ้นโตๆ